สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุชก็ ว่างๆเนาะก็จะมาฝึกมัดโบให้สวยกันนะคะ มัดเป็นแบบเชือกกางเกงอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมายืมหุ่นกับกางเกงที่คุณแม่เขากำลังทำขายช่วงนี้อะนะคะ แม่จ๋าหนูขอยืมไปฝึกก่อนนะ <laughs> ได้มาแล้วจ้า ใส่ไปเลยจ้า กางเกงแม่หรือจะสู้กางเกงฉัน มีใครให้มากกว่านี้ไหม เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะมาฝึกกันเลยค่ะ อันนี้นุชก็ไปดูวิธีมาจากใน YouTube เหมือนกันเนาะว่ามันแบบ เออ มันมัดแบบนี้แล้วสวยอะ ที่บอกว่าต้องฝึกนะคะ คือว่านุชเป็นคนที่ไม่ค่อยประดิษฐ์ประดอยอะไรอย่างนี้นะคะ รอบสองค่ะ รอบสอง รอบสามตามมาค่ะ รอบที่สี่แล้วจ้า ก็อันนี้นุชก็ยังไม่ค่อยจะแบบถนัดเท่าไหร่เนาะ น่าจะต้องฝึกอีกหลายรอบแน่เลย บ๊ายบาย